อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ มาพบกับรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 กับคุณครู Suwanee Yangyuna นะคะ ก่อนที่เราจะเรียนให้นักเรียนทุกคนยกมือขึ้นอ่านดูอาค่ะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิชเราะห์ลีซัดรี วะยัสซิรลีอัมรี วะฮลุลอุกดะตันมิลลิซานียัฟกะฮูกอลี ก่อนที่เราจะเรียนนักเรียนอ่านดูอาด้วยนะคะ สัปดาห์นี้เรามาเรียน บทที่ 2 นะคะ เกี่ยวกับ ศึกษาชีวิตของพืชดอกนะคะ พืชดอกก็คือ พืชดอกบนโลกมีหลายชนิดใช่ไหมคะ แล้วก็พืชดอกนี้จะมีส่วนประกอบอะไรบ้าง นักเรียนรู้ไหมคะ พืชดอกมีส่วนประกอบก็คือจะมีราก ลำต้น ใบ แล้วก็ดอกใช่ไหมคะ ซึ่งดอกของพืชแต่ละชนิดนี้จะมีลักษณะที่แตกต่างกันใช่ไหมคะ โดยดอกของพืชบางชนิดอาจจะมีกลิ่นหอม บางชนิดมีสีสวยงาม แล้วก็บางชนิดมีขนาดเล็ก แล้วก็มีขนาดใหญ่นะคะ ตัวอย่างเช่น ดอกพริก ดอกพริกจะมีดอกที่มีขนาดเล็กใช่ไหมคะ ส่วนดอกกุหลาบจะมีกลิ่นหอมนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ เรามาดูรูปภาพนี้นะคะ นักเรียนรู้จักไหมคะว่าอันนี้คือดอกอะไรเอ่ย ดอกนี้ก็คือเราจะเรียกว่า ดอกชบานะคะ ลองนักเรียนดูว่ามีสีอะไร ดอกชบานี้เป็นสีอะไรคะ สีแดงใช่ไหมคะ เรารู้จักดอกแล้ว ดังนั้นเราก็ต้องรู้จักว่า ดอกชบานี่มีส่วนอะไรคะ ส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ส่วนประกอบต่างๆของพืชดอกนะคะ อันนี้ครูยกตัวอย่างดอกชบานะคะ ดอกชบา สีแดงข้างบนสุดนี้เราจะเรียกว่าเกสรตัวเมียนะคะ ข้างบนสุดเลยค่ะ สีแดงแดงกลมๆนี้นะคะ สีแดงแดงกลมๆนี้เราจะเรียกว่าเกสรเพศเกสรตัวเมียนะคะ ส่วนสีเหลืองเหลืองกลมๆเล็กๆตรงนี้เราจะเรียกว่าเกสรตัวผู้นะคะ สีแดงกลมๆก็คือเกสรตัวเมีย ส่วนสีเหลืองเกสรตัวผู้นะคะ ส่วนสีแดงสีชมพูนี้ ดอกนี้เราจะเรียกว่า กลีบดอกนะคะ แล้วส่วนที่อยู่ด้านล่างจากกลีบดอกที่เป็นสีเขียวๆนี้เราจะเรียกว่ากลีบเลี้ยงนะคะ <coughs> อีกครั้งหนึ่งนะคะส่วนประกอบของดอกที่ครูยกตัวอย่างนี้คือดอกชบานะคะ ข้างบนสุดกลมๆแดงๆเราจะเรียกว่าเกสรตัวเมีย ลองนักบ้านใครมีดอกชบาบ้างลองนักเรียนเอาดอกชบานะคะ ลองเอาดอกชบาดูแล้วก็ว่ามีส่วนประกอบเหมือนกันกับที่ครูสอนไหมคะ ลองดูนะคะถ้าเกิดว่าบ้านใครมีดอกชบาอีกครั้งนะคะ ข้างบนสุดสีแดงแดงกลมๆเราจะเรียกว่าเกสรตัวเมีย ส่วนด้านล่างสีเหลืองเหลืองกลมๆเราจะเรียกว่าเกสรตัวผู้ แล้วดอกสีชมพู ดอกนี้ดอกไม้ดอกชบานี้เราจะเรียกว่ากลีบดอก แล้วส่วนที่อยู่ด้านล่างจากกลีบดอกสีเขียวๆนี้ที่เป็นแบบนี้ เราจะเรียกว่ากลีบเลี้ยงนะคะอันนี้คือส่วนประกอบของดอกชบา เราดูตัวอย่าง อันนี้จะเป็นตัวอย่าง ดอกชบาเหมือนกันนะคะ ดูเลยค่ะ ข้างบนนี้ข้างบนสุดเมื่อกี้อันนั้นจะเป็นดอกจริงนะคะส่วนอันนี้จะเป็นดอกจำลองนะคะ อันนี้จะเป็นดอกจำลองก็คือข้างบนสุดเมื่อกี้ เราจะเรียกว่าเกสรตัวเมียหรือว่าเพศเมียก็เรียกได้เหมือนกันนะคะเกสรเพศเมียเป็นส่วนที่อยู่ ชั้นในสุดทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนะคะเกสรเพศเมียทำหน้าที่ ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย ต่อไป เกสรเพศผู้สีเหลืองๆเมื่อกี้นะคะ เป็นส่วนที่อยู่ถัดจากกลีบดอกมักจะอยู่หลายอันนะคะทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นะคะอันนี้คือเกสรเพศผู้ทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นะคะ ต่อไปก็คือ กลีบดอก กลีบดอกก็คือ ดอกชบาเมื่อกี้ที่ครูยกตัวอย่างใช่ไหมคะเป็นส่วนที่มีสีสวยงามมีกลิ่นหอมเพื่อช่วยล่อแมลงให้มาผสมเกสรนะคะ ทำหน้าที่ก็คือห่อหุ้มเกสรขณะที่เกสรยังอ่อนอยู่นะคะอันนี้คือหน้าที่ของกลีบดอกสุดท้ายคือกลีบเลี้ยงนะคะ กลีบเลี้ยงก็คือสีเขียวเขียวเมื่อกี้นะคะเป็นส่วนที่อยู่ด้านนอกสุดมักจะมีสีเขียว ทำหน้าที่ห่อหุ้มส่วนของดอกในขณะที่ยังตุ่มอยู่เพื่อป้องกันอันตรายจากแมลงนะคะ อันนี้คือเกสรเพศเมียหรือว่าเกสร เพศเมียหรือว่าเกสรตัวเมียนะคะเรียกได้เหมือนกันนะคะ จะอยู่ชั้นในสุดนะคะ ส่วนเกสรเพศผู้จะเป็นสีเหลืองๆก็คือจะอยู่ถัดจากกลีบดอก ส่วน ที่เป็นสีแดงๆดอก เราจะเรียกว่ากลีบดอก ส่วนที่อยู่ด้านนอกสุดที่มีสีเขียวเราจะเรียกว่ากลีบเลี้ยงนะคะอันนี้จะเป็นส่วนประกอบของดอกชบาแล้วก็หน้าที่ของดอกนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็สอนจบเพียงเท่านี้นะคะเกี่ยวกับ ศึกษาชีวิตของพืชดอกนะคะถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนสามารถย้อนไปดูวิดีโอได้นะคะหรือว่าโทรหาครูได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ หลังจากที่นักเรียนเรียนเสร็จให้นักเรียนอ่านดูอาหลังเรียนด้วยนะคะแล้วก็งานที่นักเรียนยังไม่ทำหรือว่าค้างอยู่ให้นักเรียนเคลียร์งานทุกวิชาเลยนะคะเพราะว่าสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายเพราะว่าเราจะสอบแล้วนะคะอย่าลืมอ่านหนังสือด้วยนะคะ แล้วก็ ครูมีการบ้านให้เราทำด้วยนะคะ คำชี้แจงก็คือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดลงในหนังสือแบบฝึกวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ให้เราเปิดหนังสือไปหน้า 55 ถึงหน้า 56 นะคะ ให้เราดูหน้า 55 หน้า 55 ก็คือ เขาให้เราวาดรูปส่วนประกอบของดอกให้เราวาดรูปดอกชบานะคะ พร้อมกับระบายสีให้สวยงามเราวาดรูปเสร็จแล้วให้เราชี้ส่วนต่างๆของพืชดอกด้วยว่ามีอะไรบ้างมีเกสรเพศผู้เกสรเพศเมียกลีบเลี้ยงแล้วก็กลีบดอกนะคะอันนี้คือหน้า 55 ส่วนหน้า 56 ให้เราเขียนส่วนประกอบเหมือนกัน แล้วก็บอกหน้าที่ด้วยนะคะ ให้เราดูวิดีโอที่ครูสอนเมื่อกี้เลยนะคะ หน้าที่ของพืชดอกนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนทำเสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ถ่ายรูปส่งใต้โพสต์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์